เพื่อเรียกไปหาควยเร็วๆขนาดนั้นบ้ากูไปนั่งยิ้ม
อุ้ยหน้าดำมากเฮีย
ไปรอกูก่อน
กูอ้าปากใช่ไหมเมื่อกี้ อะไร มีการถ่ายกูให้บ่อยเลยปะ มีการถ่ายกูบอกว่าอุ้ยหน้าดำมากอีห่าอีเนี่ย ฮะ เมย รู้กันรู้กัน ทำตรงใช้ไอโฟนแต่เพื่อนปล่อยฮอตสปอตให้อ่ะ ไม่เล่น Wi-Fi เนาะ ไม่เล่น Wi-Fi ที่บ้านกูก็เลยไม่เคยเป็น ใครว่าชื่อว่าควยเนี่ย โอ้ยนี่ เองมาถ่ายรูปกันไหม ถ่ายปะ เรื่องนี้เรื่องนี้ อะไรล่ะเต้มึงมึงเป็นไรอะไร อะไร
แตงไม่เอาโทรศัพท์บอ
ปอมานี่สิ อุ้ยทำไมผมกูเป็นแบบนี้
โอเคโอเคโอเค โอเค
เดี๋ยวมันไม่มีขัน มึงผัวกูอยู่โรงหนังมันไปดูหนัง แล้ว พี่ไปทำอะไร อะไรนะไม่ได้ยินพูด